สวัสดีครับผมเอ็ม Sanchai ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวและทดลองใช้งานตัว Power Inverter 2,200 วัตต์ตัวนี้กันครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Banggood ถ้าใครดูแล้วสนใจผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ ต่อไปก็มาเปิดดูตัวอินเวอร์เตอร์ 2,200 วัตต์ที่อยู่ในกล่องนี้พร้อมๆกันไปดูครับ สินค้าตัวนี้ผมสั่งซื้อจากร้านค้าออนไลน์ Banggood ตอนนี้ Banggood ก็สามารถชำระเงินผ่าน Line Pay True Money ได้แล้ว อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตัว Power Inverter 2,200 วัตต์ ตัวนี้เป็นรุ่น 24 โวลต์ ถ้าใครใช้ 12 โวลต์ ก็สามารถเลือกก่อนสั่งซื้อได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะนำมาใช้กับแบตเตอรี่ 24 โวลต์ มาพร้อมกับปากคีบแบตเตอรี่ แล้วก็สายเชื่อมต่อปากคีบกับแบตเตอรี่ 1 คู่ สายเชื่อมต่อในรถยนต์ 1 ตัว และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่อยู่ภายในกล่อง ตัวนี้จะเป็นตัวที่กำลังวัตต์ต่ำสุดนะฮะที่ผมสั่งซื้อมา 2,200 วัตต์แรงดัน 24 โวลต์ ซึ่งถ้าใครต้องการใช้กับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ ก็สามารถเลือกก่อนสั่งซื้อได้นะครับ ก็จะมี 12 โวลต์ กับ 24 โวลต์ ให้เลือก ส่วนด้านหน้าก็จะมีจอบอกแรงดัน DC in นั่นคือแรงดันแบตเตอรี่ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิด หลอดไฟ LED บอกสถานะการทำงานของอินเวอร์เตอร์ แล้วก็เต้ารับ AC out 1 ตัว ส่วนด้านหลังอินเวอร์เตอร์ก็จะมีพัดลมระบายอุณหภูมิ ระบายความร้อน แล้วก็จุดเชื่อมต่อสายแบตเตอรี่นะครับ ดำแดงบวกลบ 1 คู่ ปากคีบแบตเตอรี่เขาก็จะให้น็อตและสกรูมาให้เราติดตั้งเข้ากับตัวสายแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้เองก็เป็นสายขนาดเล็ก ซึ่งถ้าเราใช้สายนี้นะฮะเราก็จะใช้กำลังวัตต์ของตัว power inverter ได้กำลังวัตต์ที่น้อย เราอาจจะเชื่อมต่อชาร์จกับสมาร์ทโฟน โน้ตบุ๊ก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ใช้กำลังวัตต์ไม่สูงมาก แล้วก็สามารถใช้สายเชื่อมต่อ พอร์ตบุหรี่ในรถยนต์ตัวนี้ได้ แต่ถ้าเราใช้กระแสที่สูงมาก ตัวสายนี้ก็ไม่รองรับนะครับ ต้องใช้สายที่นำกระแสได้ดี แล้วก็เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่โดยตรงนะฮะถึงจะสามารถใช้กำลังวัตต์ที่สูงได้ ซึ่งตัว power inverter ตัวนี้นะครับผมนำมาประกอบ DIY เป็น power box ผมจะนำมาใช้กับแบตเตอรี่ 24 โวลต์ DC ซึ่งจะใช้กับแบตเตอรี่ก้อนนี้ครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม 18650 แรงดัน 24 โวลต์ แรงดันสูงสุด 25.2 โวลต์ DC ความจุแบตเตอรี่ 13,200 มิลลิแอมป์หรือ 13.2 แอมป์อาว แน่นอนว่าถ้าเราต้องการพลังงานที่มากขึ้น เราก็เลือกแบตเตอรี่ที่นำมาใช้ให้มีความจุเพิ่มขึ้นนะครับ หรือแอมป์ต่อชั่วโมงที่มากขึ้น เดี๋ยวมาทำการทดลองใช้งานร่วมกันนะครับ Power Inverter 2,200 วัตต์ กับตัวแบตเตอรี่ลิเธียม 18650 24 โวลต์ก้อนนี้ ตอนนี้แรงดันจากแบตเตอรี่ที่จ่ายให้กับตัว Power Inverter ตัวนี้แรงดันอยู่ที่ 24.3 โวลต์ DC ซึ่งตอนเชื่อมต่อนะผมก็ไม่ได้ปิดสวิตช์ถ้าเราต้องการปิดก็กดปิดที่สวิตช์นี้นะครับ ตัวนี้กดเปิด ซึ่งกรณีที่อินเวอร์เตอร์หยุดทำงานนั่นก็คือเราต่อโหลดสูงเกินหรือใช้พลังงานสูงเกินที่เขาจะสามารถจ่ายได้ ซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียม 24 โวลต์ก้อนนี้นะครับสามารถจ่ายกำลังวัตต์ได้สูงสุดเพียงแค่ 960 วัตต์เท่านั้นหรือ 900 วัตต์นะครับแต่อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นรุ่น 2,000 วัตต์ถ้าแบตเตอรี่เราไม่สามารถจ่ายถึง 2,000 วัตต์ได้ตัวอินเวอร์เตอร์ก็ไม่สามารถจ่ายได้เช่นกันนะครับซึ่งกำลังวัตต์เราต้องดูที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับว่าเขาสามารถจ่ายได้เท่าไหร่แบตเตอรี่ก้อนนี้ 13.2 แอมป์อาว พลังงานรวมทั้งหมดนะครับก็อยู่ประมาณ 300 วัตต์นั่นแสดงว่าเราสามารถใช้พลังงานที่ 300 วัตต์ได้เพียงแค่ 1 ชั่วโมงถ้าเราต้องการใช้นานกว่านั้นเราก็เพียงแค่เพิ่มแบตเตอรี่ให้มากขึ้นหรือเพิ่มความจุแบตเตอรี่ให้มากขึ้นนั่นเองถ้าเราต้องการให้เขาจ่ายได้มากกว่านั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือหาแบตเตอรี่ที่สามารถรองรับกระแสกำลังวัตต์สูงๆมาต่อใช้งานกับตัวอินเวอร์เตอร์ 2,200 วัตต์ตัวนี้ครับ เป็นไดร์เป่าผมที่กินกำลังวัตต์อยู่ที่ 1,200 วัตต์แน่นอนว่าตัวแบตเตอรี่นะครับสามารถจ่ายได้แค่ 900 วัตต์เรามาดูว่าเขาจะสามารถจ่ายให้กับตัว ไดร์เป่าผมที่กินกำลังวัตต์ที่ 1,200 วัตต์ได้หรือไม่ ถ้าเขาไม่สามารถจ่ายได้ครับตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะตัด แล้วก็หยุดทำงาน ทำการเชื่อมต่อแล้วก็ทำการเปิดใช้งาน เอาใหม่อีกครั้ง สังเกตที่ตรงนี้ครับ ถ้าผมเปิดเบอร์1นะครับเขาสามารถจ่ายได้แต่ถ้าเปิดเบอร์2นะครับพลังงานที่เขาใช้มากกว่าแบตเตอรี่ที่สามารถจ่ายได้ตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะทำการตัดทันทีนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ไม่สามารถจ่ายได้นั่นเองนี่ก็จะเป็นการทดลองให้ดูนะครับว่าถ้าเราจะนำอุปกรณ์ที่กินกำลังวัตต์สูงมาต่อใช้กับอินเวอร์เตอร์เราต้องดูด้วยว่าแบตเตอรี่เราสามารถจ่ายได้หรือไม่ถ้าแบตเตอรี่ไม่สามารถจ่ายได้อินเวอร์เตอร์ก็ไม่สามารถจ่ายได้เช่นกันและนี่ก็จะเป็นการทดลองนะครับการใช้งานกับตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินกำลังวัตต์สูงนะฮะตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็สามารถจ่ายได้แต่เราต้องหาแบตเตอรี่ที่สามารถจ่ายได้มาจ่ายให้กับตัวอินเวอร์เตอร์อีกทีครับ ถ้าต่อใช้กับอุปกรณ์ที่กินไฟฟ้าที่ 400 วัตต์เช่นอุปกรณ์จิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถต่อใช้งานกับตัวอินเวอร์เตอร์และก็แบตเตอรี่ตัวนี้ได้เพราะว่ากำลังวัตต์ที่เขากินอยู่เพียงแค่ 400 วัตต์เท่านั้นเพราะว่าแบตเตอรี่นะครับสามารถจ่ายได้ที่ 900 วัตต์และอินเวอร์เตอร์สามารถจ่ายได้สูงสุด 2,200 วัตต์ อุปกรณ์ตัวนี้กินเพียงแค่ 400 วัตต์นะครับ กินครึ่งหนึ่งของกำลังแบตเตอรี่ที่สามารถจ่ายได้ ชาร์จอุปกรณ์ขนาดเล็ก สมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์ที่กินกำลังวัตต์ที่ไม่สูงมากนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีมาก แล้วก็หัวแรง เดี๋ยวมาทำการวัดดูความถี่เฮิร์ตซ์นะครับ หรือลูกคลื่นของตัว Power Inverter 2,200 วัตต์ตัวนี้ว่าเขามีลูกคลื่นแบบไหนนะครับ แต่ตามรายละเอียดที่ระบุไว้บนด้านข้าง Pure Sine Wave เดี๋ยวมาวัดดูว่าลูกคลื่นที่วัดได้นะครับเป็นลูกคลื่น Pure Sine Wave จริงหรือไม่ และนี่ก็จะเป็นลูกคลื่นสัญญาณความถี่ที่วัดได้จาก Power Inverter ตัวนี้ ความถี่อยู่ที่ 50 เฮิรตซ์ครับ แล้วก็แรงดันโวลต์ RPM อยู่ที่ 214 215 โวลต์ โวลต์ Peak to Peak อยู่ที่ 600 โวลต์ ซึ่งเป็น Output Pure Sine Wave ตามที่ระบุไว้ครับ ลูกคลื่น Pure Sine Wave นะครับ เวลาเราใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เขาจะใช้ได้ดีครับ แล้วก็ใช้กับพัดลม พัดลมจะเสียงเงียบเหมือนเราเชื่อมต่อไฟบ้านนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ลูกคลื่น Pure Sine Wave เวลาเรานำพัดลมมาเชื่อมต่อกับอินเวอร์เตอร์ที่ไม่ใช่ลูกคลื่น Pure Sine Wave เขาจะมีเสียงดังนะครับ หรือเสียงหอนของพัดลม ผมเคยทดลองใช้พัดลมต่อใช้งานกับ Power Inverter ที่ไม่ใช่ลูกคลื่น Pure Sine Wave เขามีเสียงดังครับ แต่พอมาทดลองใช้กับ Power Inverter ที่เป็นลูกคลื่น Pure Sine Wave แบบนี้ พัดลมทำงานเสียงเงียบเหมือนเราเชื่อมต่อกับไฟบ้าน และนี่ก็จะเป็นการวัดลูกคลื่นความถี่เฮิรตซ์ของ Power Inverter ตัวนี้ครับ ซึ่งผมจะนำตัวอินเวอร์เตอร์และแบตเตอรี่ติดตั้งลงในกล่องเครื่องมือช่างตัวนี้นะครับ ซึ่งการติดตั้งแบตเตอรี่และก็ Power Inverter ลงในกล่องเครื่องมือช่าง เพื่อ DIY เป็น Power Box นะฮะ ก็สามารถรอติดตามในคลิปถัดไปได้สำหรับคลิปรีวิวและทดลองใช้งานตัวอินเวอร์เตอร์ 2,200 วัตต์ 24 โวลต์ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครนะฮะที่อยากได้ 12 โวลต์ ก็สามารถเลือกได้นะฮะ ก่อนสั่งซื้อเขาก็จะมีให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นแรงดัน 12 โวลต์ 24 โวลต์ แล้วก็กำลังวัตต์ 2,200 วัตต์ 3,000 วัตต์ 4,000 วัตต์ 5,000 วัตต์ ตัวนี้นะฮะเราสามารถเลือกก่อนสั่งซื้อได้ ถ้าใครสนใจและอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Power Inverter นะครับ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปรีวิวทดลองใช้งาน Power Inverter 2,200 วัตต์ 24 โวลต์ ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ